สวัสดีครับเพื่อนๆที่อยู่ในช่องของ JASMINE RICE SOUP ทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ ผม อยากจะมาแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังจะเปิดร้านโจ๊กนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกชุดเครื่องปรุงยังไงนะครับ ก็วันนี้พอดีเพิ่งไปซื้อชุดเครื่องปรุงมานะครับ ก็ เลยอยากจะ ทำคลิปนี้ขึ้นมาสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมือเก่าที่รู้แล้วก็สามารถเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปเลยนะครับ ก็เอาล่ะนะครับ ชุดเครื่องปรุงสำหรับร้านโจ๊กนะครับ หรือว่าร้านพวกร้านก๋วยเตี๋ยวหรือพ่อค้าแม่ค้านะครับที่เปิดร้านนะครับ ก็ส่วนใหญ่ ก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับ ก็วันนี้ผมมาแนะนำมือใหม่นะครับ ก็ชุดเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีหลักๆที่เป็นสำเร็จรูปนะครับ ก็จะมีในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นของน้ำส้มนะครับ อันนี้ก็จะอีกอันนึงก็จะเป็นของพริกน้ำตาลนะครับ คือชุดเนี้ย ผมว่าร้านขาย อาหารหรือร้านขายโจ๊กร้านขายก๋วยเตี๋ยวน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะนะครับ คือทุกร้านต้องมีนะครับ เพราะว่าลูกค้าบางทีเขาสั่งกลับบ้านอย่างเงี้ยเราต้องหาชุดเครื่องปรุงที่แบบสำเร็จรูปไปให้เขา คือถ้าท่านไหนนะครับ มีพริกน้ำปลาก็สามารถกรอกใส่ถุงยาง ถุงใสอ่ะขนาด 3x5 แล้วก็มัดปากให้เขาก็ได้นะครับ คือมัดแบบธรรมชาติของเราก็ได้ ถ้าใครสะดวกแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถเป็นแบบสำเร็จรูปก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะครับ แนะนำให้ใช้ถุง 3x5 ตักพริกใส่แล้วก็ตักน้ำส้มนะครับ แยกถุงไปให้เขาก็ได้ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากันสำหรับคนที่ถนัด ไม่เหมือนกัน ส่วนใครที่แบบอยากได้สำเร็จรูปก็ แนะนำเป็นแบบนี้ก็ได้ นะครับ อันนี้ผม มาแนะนำให้เฉยๆนะครับสำหรับท่านไหนที่สะดวกแบบไหนก็เลือกเอาตามนั้นนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของ ราคานะครับ เราก็มาดูราคาว่าเนี่ยหนึ่งชุดเนี่ย หนึ่งชุด พริกน้ำตาลแล้วก็น้ำส้มเนี่ยหนึ่งชุดเนี่ยจะตกอยู่ ผมจะนับเป็นชุดนะครับหนึ่งชุดก็ประมาณ52 บาทนะครับ อันนี้ผมซื้อในตลาดสดนะครับหนึ่งชุดก็ประมาณ52 บาท ก็ตกอยู่ที่หนึ่งชุดเนี่ยประมาณ 25-26 บาทนะครับ นี่นะครับหนึ่งชุดมีพริกน้ำปลา มีพริกน้ำตาลกับน้ำส้มนะครับ ผมเรียก1ชุดก็คือ52 บาทนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณหารเอาดูแล้วกันนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ ตกชุดละประมาณ25 บาทนะครับ ชุดหนึ่ง25ชุดหนึ่ง26 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบไหนถนัดแบบไหนก็ สามารถทำตามที่ท่านต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ผมแค่ ทำเป็นคลิปแนะนำสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่รู้แค่นั้นเอง ส่วน พี่ๆมือเก่าหรือคนที่ถนัดแบบอยากใช้ถุงขนาด 3x5 นะครับ ก็สามารถกรอกให้ลูกค้าแบบพริกน้ำตาลแล้วก็น้ำส้มแบบนั้นก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับใครที่สะดวกแบบสำเร็จรูปนะครับ ก็ใช้แบบนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสงสัย อยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนผม วันไหนมีคำถามด่วนๆหรือเคล็ดลับด่วนๆหรือวิธีดีๆผมก็จะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ชมได้ฟังอีกครั้งครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ